กฎเหล็กนี้ ยี่สิบสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จันทร์ถึงศุกร์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับรายการอาหารแบบนี้ที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิม
ครับ
แล้วก็ไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านอาหารต่างๆนั่งคุยกับเจ้าของแน่นอนที่สุดรายการเชฟพาชิม
วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับคุณเชฟ
พ พอชเบโล
เชฟครับอยากรู้แล้วว่าอาหารการกินเป็นยังไงบ้างวันนี้
อ่าถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับตามผมกับพี่ยิ่งยงเข้าไปในร้านพอชเบโลเลยครับไปเลย
ครับเชิญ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 
พอตเทเบโลร้านอาหารน่ารักน่ารักสไตล์วินเทจอังกฤษที่มีทั้งการตกแต่งร้านเป็นแบบหรูหราสไตล์แดนผู้ดีได้อย่างลงตัว แถมยังมีเมนูอาหารให้เลือกชิม เหมือนอยู่ประเทศอังกฤษอยู่มากมาย แล้ววันนี้พิธีกรสองคนของเราจะพาไปชิมเมนูใดกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับก็ผมคุยกับพี่ยิ่งยงนี่คือร้านที่เป็นวินเทจจริง
ครับผม อื
แต่ร้านเนี่ยคำว่าพอตเบโลแปลว่าอะไรเนี่ยคำตอบ
ม
ผมตอบให้ไม่ได้ต้องคุยกับเจ้าของร้านเลยครับนั่งอยู่ข้างขวามือผมนะครับคุณโอศศินาเรียบจันทร์ครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
ครับคุณ
สวัสดีค
ะ
โอ
รับคุณโอครับสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยคำว่าพอตเบโลแปลว่าอะไรครับคุณโอ
ห
จริงๆเป็นชื่อตลาดที่ลอนดอนค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อนี่
ใช่ค่ะ
เป็น
เรียนเรียนที่ไหนครับ
เรียนลอนดอนค่ะ
เรียนอังกฤษเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยทำไมไม่เจอกันครับผมก็เรียนที่นั่นครับ
พลาดได้อย่างไรคะ
นั่นสิผมอังกฤษตังงูฮะ
คนละคนละที่แล้วพี่ยงโอ้ยตายแล้ว
ที่ละโอ้อยู่หนองเรืออยู่หนองเรือครับ
คือร้านนี้เป็นเป็นรูปแบบสไตล์แบบไหนครับคุณโอ
เป็น English Country ค่ะ
เป็น English Country หรือ
โอ้ English
ใช่
หรือ
country
ค่ะ
เรียกง่ายๆก็คือสไตล์วินเทจของอังกฤษนะครับจานตรงกลางเนี่ยจานแรกเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับ
ใช่สไตล์วินเทจ Seafood with tomato sauce ค่ะ
จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณโอ
เออจานนี้อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหจานใหญ่มากขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมนูถัดไปฮะที่เป็น
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ซี่โครงแบบนั้นเรียกเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของเรานะคะ เป็นบาร์บีคิว
คือ
pork rib หรือบาร์บีคิว spare ribs ค่ะ
spare rib ก็คือบาร์บีคิวซี่โครง
ใช่ค่ะ ซี่โครง
ซี่โครงหมู
ซี่โครง
ซี่โครงของหมู
อันนี้ราคาจานนี้เท่าไหร่ครับ
เน้นเลยใช่ไหมครับ
สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบบาทจานใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
อืม
จานถัดมาที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ครับผม
ค่ะ
จานนี้เรียกว่าอะไรครับ
ขาดไม่ได้ด้วยความที่เป็นร้านอาหารสไตล์อังกฤษต้อง
อังกฤษ
ครับ
มี
ต้องมีเมนูชื่อหลักๆของเขาเลยอังกฤษแล้วถ้าไปอังกฤษต้องไปทานจานนี้
จานนี้
ค่ะ
ครับ
this is place โอเค จานนี้ไงโอ้ยยังไงงงเนี่ย
Fish and chips ค่ะ
Fish and Chips
ค่ะ
Fish and chip
ราคาจานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหมือนกันค่ะ
สามร้อยห้าสิบวันนี้ไหนๆมาแล้วให้พี่ยงชิมดูก่อนเอาจานแรกเลยจานนี้เลยพี่ยง
อืม ครับผม
ค่ะ
ชิมแล้วบอกท่านผู้ชมด้วยครับนี่ท่านผู้ชม
อืมนี่ครับผมจะทานให้ดูครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
Seafood in tomato sauce ค่ะ
Seafood and Tomato Sauce นะครับครับผมพูดได้ด้วย
หรืออาหารซีฟู้ดนะครับในซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
คืออะไรเชฟ โอ้ ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อผักขะแยงเด้อนี่
ไทม์ไทม์ ไทม์ไทม์ครับไทม์ใบไทม์ครับไทม์สด
ห้าม
ไทม์สดใช่ค่ะ
ห้าม
ผมชอบเวลาที่เอาซอสมะเขือเทศมาผัด
ค่ะ
ต่อให้เนื้อสัตว์นั้นเนี่ยสุกขนาดไหนแล้วแข็งขนาดไหนก็แล้วแต่ซอสมะเขือเทศจะไปช่วยยุ่ยทำทำให้นุ่ม
อืม อืม
มันนุ่ม
ขึ้น
อร่อยอะ
ใช่ค่ะทำให้นุ่ม
ทำให้นุ่มขึ้น แล้วเวลาใส่ herb ต่างๆเวลาน้ำมันออกรสชาติจะจัดจ้านขึ้น
มันมีกลิ่นใช่
เนี่ย
มีกลิ่น
ค่ะ
เป็นสมุนไพรที่มีรสชาติหอมมากเลย
ค่ะมันมีกลิ่นหอมค่ะใช่ค่ะ
มีกลิ่นหอมแล้วก็พอสิทานกับกุ้งกับซอสอย่างนี้นะมันลงตัวมากๆท่านผู้ชม
พี่ยงครับ
ครับ
ขอชิมเมนูต่อไปเลยครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยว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 ผมเปลี่ยนจานให้พี่แป๊บนึง
หืม ทำไมอะครับทำไมต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนจานอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาที่เราทานอาหารของของชาวยุโรปเนี่ยถ้าเราเป็นซอสแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไปทานอันต่อไปเนี่ยรสชาติมันจะมันจะมันจะ
ปนกัน
อ๋อ
ปนกันแล้วเดี๋ยวมัน
ค่ะ
มันจะดูเละเทะ
จะแยกไม่ออกใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนขอ
ค่ะ
อืมครับผม
ทีมงานครับขอจานนิดนึงครับอ่ะ
เพราะว่าในเวลาจริงๆแล้วคนยุโรปเวลาทานอาหารจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้แชร์กันค่ะ
ครับ
อือฮึเขา
จะไม่
อืม
จะแยกใช่
ได้เป็นใช่จะไม่ได้เป็นอาหาร
เขาไม่ได้เล่นแชร์หรอก
ไม่ไม่ฮะเขาจะแยก
ครับ อ่ะพร้อมยังครับ
ครับผมเอาเลย
ค่ะ
อ่ะเชฟผมจะให้ชิม
ครับพี่ยง
มัน
เป็นไฟ
คือมันฝรั่ง
ขอบคุณครับครับผม
เป็นไฟราย
โอ้โห
ซี่โครงหมูลองเลยค่ะมันจะยุ่ยมากค่ะเพราะว่าเรา
ของหมูนะครับโอ้โห
แค่
อือหือ
ต้องทำซูวี
เดี๋ยว
ทานเป็นแหนมเลย นี่อาหารยุโรปนะพี่
อืม
จะอร่อยยิ่งขึ้นถ้าทานคู่กับ
จริงๆด้วย
garlic bread ค่ะ
อืม
อือหือ
garlic bread
อะไรนะ garlic bread ไม่ใช่ เบ็ดเออไม่ใช่เบ็ดไม่ใช่เบ็ดพี่
garlic bread garlic bread อืมผมต้องไปเรียนต้องไปเรียนอังกฤษจริงๆแล้ว
อือหือ บอกท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าซี่โครงเป็นไงบ้าง
เนื้อเหมือนละลายในปากเราเลยนะฮะแล้วก็พอใส่ขนมเข้าขนมปังเข้าไปด้วยมันยิ่งอร่อยแถมด้วยมะเขือเทศ
ครับ ครับผม ใช่
ความเปรี้ยวนิดๆมันจะผสมผสาน
คือคืออย่างนี้ท่านผู้ชมมะเขือเทศเนี่ยจะช่วยในในการเพิ่มเขาเรียกอะไรล้างล้างอ่าล้างลิ้นแล้วก็ทำ
ใช่ล้าง รสชาติอาหาร
อืม
ใช่ทำให้รสชาติอาหาร
ใช่ค่ะ
อืม
กลับคืนมา
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาชิมเมนูที่ถัดมานะครับเมนูนี้เนี่ยเรียกว่า Fish and Chip
Fish and chips ค่ะใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เราใช้ปลาอะไรนะครับ
ปลาคอสค่ะใช่ค่ะ
ปลาคอสนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่พี่ยิ่งยงเลยนะครับปลาคอสนะครับ
อืมขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็
อันนี้ทานกับอะไรครับ
ปลา
เอ่อตามเอ่อถ้าเป็นตาม traditional original จริงๆก็คือต้องบีบเลมอนค่ะ
เลมอนครับ
อืมเลมอน
แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย
เลยเกลือนิดหน่อย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้วันนี้ผมผมจะบอกพี่ยิ่งยงว่าผมจะทานแบบนี้เลยทานแบบของเขาจริงๆอืม
อืม
เนื้อปลาคอสเนื้อปลาคอสมันก็จะมีความแน่นนะคะ
อร่อยครับ
แต่มีความหวานอยู่ในตัว
ต้องกินต้องทานผักด้วยนะ
อืมวันนี้ได้อรรถรสมากๆเลยนะครับกับอาหารยุโรปแน่นอนที่สุดครับคุณโอครับวันนี้สองเมนูที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านทำตามสูตรของทางร้านมี
เพื่อเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
เมนูอะไรบ้างครับ
เอ่อเป็นสลัดหนึ่งเมนูชื่อว่ากรีกสลัดค่ะแล้วก็เมนูอาหารหลักนะคะ
อืม
main course ก็จะเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดผัดฉ่าค่ะ
ครับ
อ่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมหนึ่งในสองเมนูนั้นนะครับวันนี้เป็นเมนูแชะหนึ่งครึ่งราคาด้วยถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับตามผมกับพี่ยงไปดูเลยครับ
ครับผม
สปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเล เมนูง่ายๆแสนอร่อย ที่ใช้เส้นสปาเกตตี้หนานุ่มมาผัดคลุกเคล้าแบบจัดเต็ม ทั้งปลาหมึกกุ้ง และหอยแมลงภู่ส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วย เส้นสปาเกตตี้ น้ำปลาปลาหมึกพริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กุ้งแชบ๊วย กระชาย พริกแกง น้ำตาลปี๊บ หอยแมลงภู่ น้ำมันมะกอก ใบกะเพรา
นอกจากร้านสวยแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูเมนูสวยๆที่จะทำให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของเมนูนี้นี่
ครับ
คือเมนูอะไร
ฮะ
และเชฟที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่คือเชฟปักสวัสดีครับเชฟปัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เชฟปักบอกท่านผู้ชมนิดนึงเมนูวันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ครับผม
อ่าเป็นเมนูสปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเลนะครับผม
ครับ อ่า
ดูเลยครับท่านผู้ชมว่าเชฟปักจะเริ่มทำอะไรก่อนนะครับอ่ะลุยเลยครับเชฟปัก
ครับผม
เริ่มร้อนแล้วครับเชฟ
ครับแล้วใส่น้ำมันมะกอกก่อนเลยนะครับ
ใส่น้ำมันมะกอกก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
อ่า
ผม
น้ำมันมะกอก
ใส่พริกแกงครับพี่
ใส่
ครับผม
ยิ่งยงหยิบหยิบให้เชฟปักหน่อยครับ
พริกแกงครับ พริกแกงนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากใช่ไหม
ครับผมใช่ครับลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับว่าคุณ
ใช่ครับ
รู้ไหมพี่ยิ่งยง
เลยครับ
ครับ
ทำไมทำไมถึงไฟถึงไม่แรง ไฟถึงไม่แรงเพราะว่าให้น้ำมันมันค่อยๆร้อน
เพราะ โอ
ครับ
เพราะเวลาใส่พริกแกงมันจะได้ไม่ไม่ไหม้
้ มันจะได้ไม่
ใช่ครับ
ถ้าไหม้แล้วมันอ่า
ไหม้มันจะได้พอดีพอดีใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็
โอ้ยหอมมากเลยครับท่านผู้ชม
ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บดีกว่า
ใส่น้ำแสดงว่าวันนี้ใช้แบบสูตรโบราณเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้เริ่มเข้าที่แล้ว
อ่า
อ่าเริ่มละลายแล้วใส่ซีฟู้ดครับ
อะไรต่อครับ ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ครับผม
เอาอะไรก่อนครับ
อ่า
อ่ากุ้งก่อน
กุ้งก่อนครับ
เอาจุ้งก่อนนะครับ
ใส่ ที่หนึ่งให้กี่ตัวครับ
อ่าจริงๆแล้วสามตัวครับ
โอ
ที่หนึ่งให้สามตั้
ครับ
ที่
วนะครับ
ครับผม
หนึ่งให้สามตัว
อ่า
หอยสามตัวนะครับ
หอยสามตัวครับ
หอยสามตัว
ครับผม
โอ้โหน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
แล้วก็ปลาหมึกครึ่งตัวนะครับ
อันนี้ก็สาม
ปลาหมึกครึ่งตัว
อ่าไม่ได้ให้สามสามวงเหรอฮะ
<laughs> ครึ่งตัวเลยครับ
ครึ่งตัวเลย
ครึ่งตัวอ่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับการทำเมนูแบบนี้เนี่ยยังไงก็ยังคงความเป็นอิตาเลียนเหมือนเดิม
ครับผม
ยังไงก็ต้องปรุงน้ำซอสกับพวกเนื้อสัตว์ให้สุกก่อน
บอยฮะ
ครับผม
ไว้ที่แล้วเสร็จตอนนี้ทำไงต่อครับเชฟปัก
ครับ อ่าต่อด้วยกระชายหั่นซอยนะครับ
กระชายครับโอ
กระชาย้
นี่แหละ
นี่
นี่เขาเรียกไทยๆเลยทีเนี้ย
ครับ
กระชายนี้นอกจากขับลมแล้วยังช่วยระบบขับถ่ายอีกนะครับอ่ะ
ครับ
อ่า
ผัดจนได้ที่นะครับเริ่มสุกแล้วทำไงต่อครับ
ต่อไปใส่อะไรครับ
ครับผม
เชฟอ่ะ
อ่าต่อด้วยเส้นสปาเกต
ใส่เส้น
เส้น
ตี้ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านดูแล้วเกิดว่าอยากให้มันแฉะนิดนึงก็เติมน้ำลงไป
ครับผม
ครับผม
แต่ที่ร้านนี้เขาสไตล์ของเขาคือผัด
ครับ
อืม
แห้งๆ
ครับ
โอ้โห
อืม
น่าทานมาก นี่
นี่
โอ้ยเป็นไง
โอ้โห มันมัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันตามด้วยอะไรต่อครับ
ครับ
ตามด้วยอะไรครับ
อ่าใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดอันนี้ก็เป็นไทยอีกแล้วครับ
ใบมะกรูด ครับผม
แล้วต่อด้วย
ใบโหระพา
ครับใบกะเพราครับ
อ๋อใบกะเพรา
ใบกะเพรา
อ๋อเราใช้ใบกะเพรานะ
นี่แหละครับ
ครับผม
ตัวทำให้จามที่สุดเลยครับ
<laughs> แล้วก็ตามด้วย
หรือว่า พริกไทยนั่นเองนะครับ
พริกไทย
พริกไทยสดครับ
นี่พริกไทยสดครับ
ก็จะรูดใส่ไป
เด็ดลงไปเลยครับ
นี่ฮะ
ท่านผู้ชมสังเกตนะครับไม่ว่าจะใส่ใบโหระพานะครับหรือใบกะเพราแล้วแต่ยังไงต้องเปิดไฟให้แรงเพื่อผัดให้สุกก่อน
โอ
ครับ
ไม่งั้นมัน้จะดำ
ครับ
ไม่งั้นจะดำโอ้โหได้ที่เรียบร้อยแล้ว
ที่แล้ว เติมน้ำปลาแล้วครับตอนนี้
ครับ
นี่ครับ อืม นี่
เรียบร้อยแล้วตอน
อาหาร
ครับผม
นี้นะครับท่านผู้ชมก็จัดเสิร์ฟใส่จาน
ไทยๆของเราครับ
ครับผม
ครับผม
พี่ยงขอจานเลยครับ
เออเออประธานโทษครับอันนี้จานหรือว่ากะละมังครับผม
วางนี้เลยครับ จานครับจานครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะ
ใหญ่มากครับ
ครับผม
จัดเสิร์ฟเลยครับ
ครับ
โอเคครับ
เมนูนี้ราคาจริงๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
อืม
อ่าสองร้อยแปดสิบห้าบาทต่อหนึ่งจาน
สองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชมถ้าแชะหนึ่งครึ่งราคาจะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท
ครับผม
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 ทางร้านให้กี่วันครับเมนูนี้
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันนะท่านผู้ชม
ช่วงแชะหนึ่งครึ่งราคากติการ่วมสนุกเมื่อเข้าสู่ช่วงแชะหนึ่งครึ่งราคาท่านผู้ชมทางบ้านจะต้องถ่ายภาพจากหน้าจอทีวีหลังจากที่มีพิธีกรให้สัญญาณนำภาพที่ถ่ายมายืนยันเพื่อเป็นหลักฐานในการใช้สิทธิ์สามารถนำรูปนั้นมาลดราคาอาหารได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้สิทธิ์แชะหนึ่งครึ่งราคาได้แล้วละครับ
พี่ยงพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เชฟปากพร้อมแล้วผมจะนับนะครับหนึ่งสองสามแชะหนึ่งครึ่งราคา
แชะหนึ่งครึ่งราคา
เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สองนะครับตามผมกับพี่ยงและเชฟปากไปดูเลยครับ
สปาเกตตี้ผัดฉ่าที่ใช้เส้นสปาเกตตี้หนานุ่มมาผัดคลุกเคล้ากับกุ้งตัวโตและหอยแมลงภู่เนื้อหวานแถมด้วยปลาหมึกรสเด็ดแม่เห็นแค่นี้ท้องก็ร้องแล้วล่ะครับ กรีกสลัดเมนูที่คนรักสุขภาพไม่ควรพลาดกับบรรดาผักต่างๆราดด้วยน้ำสลัดรสเด็ดช่างอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วยมะนาวมะเขือเทศมะกอกดำแตงกวาญี่ปุ่นหอมแดงพริกหวานสีเหลืองพริกหวานสีแดงเลมอนเกลือน้ำตาลทรายผักสลัดเฟต้าชีสมะเขือเทศเชอรี่
แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมเมนูที่สองเมนูวันนี้เรียกเมนูอะไรครับ
ครับผม
กรีกสลัดครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมเริ่มจากหอมแดงสับนะครับผม
ใส่หอมแดงสับนะครับ
ครับผม
หอมแดง
นะครับ
ครับประมาณสองช้อนชานะครับสองช้อนครับผม
ช้อนชานะครับ
ครับ
ใส่
แล้วก็พริก
หอม
ครับพริกหวานหรือพริกระฆังนะครับผม
พริกหวาน
พริกหวานหรือพริกระฆังเหลืองนะครับหั่น
ครับครับ
พริกระฆัง
เต๋า
ครับ
อันนี้เป็น
อ่าพริกระฆังเหมือนกันนะเป็นพริกสีแดงครับ
สีแดง
ใส่แตงกวาเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
แตงกวาเวลาทำก็คือเอาเม็ดออกนะครับ
ย่างครับ
อืม
ตามด้วยอะไรต่อครับเชฟ
อ่าคลุกให้เข้ากันนิดหนึ่งนะครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันจากที่
น้ำมันจาก
น้ำมันจาก
จากชี
ชีส
ชีส
สนะครับผมที่เรา
ที่แช่ไว้
เออ
ครับผมประมาณ
นี่ครับ
สามช้อน
สามช้อนชา
ครับ
อืมผม
อ่าเสร็จแล้วต่อยังไงต่อครับ
แล้วก็ปรุงนะครับ
ปรุง
ครับ
ใส่น้ำตาล
วันนี้ใส่น้ำตาลทราย
ครับน้ำตาลทรายขาวครับผม
อืม
น้ำตาลทรายขาวนะครับ
ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะ
หนึ่งช้อน
ใช่ครับ
แต่ไม่ชอบก็ใส่นิดหน่อยนะครับ
ชา
ครับผม ต่อด้วยมะนาวครับ
น้ำมะนาว
มะนาวบีบเลย
มะนาววันนี้เลือกใช้มะนาวไทยกับมะนาวที่เป็น yellow lemon
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเลมอนเลมอน
มะนาวเหลืองสองอย่าง
ครับ
yellow
ใส่มะนาวเขียวก่อนเพราะมันมันจะ
ครับผม มัน
ช่วยในเรื่องของรสชาติให้เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ครับผม
แต่ถ้าต่างประเทศเขาจะไม่ไม่ใช้มะนาวของเรานะ
ใช่ครับ
ต่อแล้วทำไงต่อครับ
ก็ ขอความหอมของเลมอนนะครับ
ครับผมความหอมของเลมอนบีบลง
ก็บีบเข้าไปครับ
เอาบีบเอาทั้งทั้งเปลือกด้วย
ไป
ครับ
ครับเพราะว่าจะเอาผิวมะนาวลงไปนิดนึง
ให้
ครับผม
อ่า
แล้วก็ต่อด้วย
อ่ะ
อ่าชีสครับ
ชีส
ชีสอ้าว
นี่นะครับเนี่ยอันนี้
นะครับ
อันนี้คือของถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะไม่อร่อยผมว่า
คือจะไม่ได้ไม่ได้รสชาติของเขา
มันมันมีความจำเป็นน่ะ
ใช่ครับ
พยายามจะให้มันเป็นลูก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 แบบเป็น
ใช่ครับเป็นก้อนๆแบบ
เป็นก้อน
ก้อนๆแบบนี้เนาะ
ครับผมครับผม
ๆหลังจากนี้ได้ที่แล้วทำไงต่อครับเชฟ
อ่าโรยเกลือนิดนึงครับ
โรยเกลือนิดนึงอ่ะ
ครับผม
โรยเกลือ
ประมาณพินหนึ่งได้ไหมครับ
อ่านิดเดียวครับแค่นี้ครับ
อ่าปลาหยิบมือนะครับหนึ่งหยิบมืออ่า
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โรย นะครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อย
เหลือ
วันนี้มีผักอะไรบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวโทษทีครับเหลือมะกอกครับ
โอ้
มะกอก
อ่ามะกอก
มะกอก
ดอง
ดำ
มะกอกมะกอก
ครับผม
สำคัญที่สุดคือชิมก่อนอ่ะหลังจากที่คลุกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครับผม
จะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเชฟปักจะจัดจานนะครับวันนี้ก็จะมี
ครับผม
green oak red oak แล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่
ครับผม มะเขือเทศ ครับผม
ฮะ
อ่ะผักนี้ถ้าเราไม่ใช้ผักนี้ใช้ผักกาดแก้วก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืมผักกาดแก้วก็ยิ่งอร่อยเนาะ
ใช่ผักกาดแก้วอ่า
นี่เห็นไหม
วาง
คนคนเขาเก่งก็ทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไว
นะครับ ครับผม เป็นไงครับยิ่งยงครับเมนูนี้เรียกชื่อว่าเมนูอะไรครับ
อ่าเมนูกรีกสลัดนะครับผม
เล่นครับ
ขอบคุณเชฟปาครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ท่านผู้ชม
โอ้
ครับ
ครับตามผมกับพี่ยิ่งยงไปชิมเลยครับว่าสองเมนูนี้รสชาติจะเป็นยังไงตามไปเลยครับ
กรีกสลัด เมนูที่เหมาะสำหรับคนที่อยากไดเอทที่จัดเต็มด้วยผักผลไม้ที่ให้คุณประโยชน์มากมาย แถมราดด้วยน้ำสลัดสูตรเด็ด เพียงเท่านี้ก็อร่อยสุดๆไปเลยแหละครับ
พี่ยิ่งยงสองจานนี้นะครับที่อยู่บนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เวลาทานจริงๆอย่างถูกหลักต้องทานสลัดก่อน
อืม
ถูกค่ะ
อืม
ทานสลัดเสร็จแล้วถึงจะไปทานก็คือเป็นอาหารจานหลัก
ใช่
ครับ
อ่ะพี่ยิ่งยงครับเดี๋ยวลองจานนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะ ลองเลยค่ะ
สลัดก่อนเนาะ
สลัดก่อนเลยครับ
กรีกสลัดค่ะ
แหมเหมาะกับผมอีกแล้วครับผม
ค่ะ
ครับหลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊ม
เชฟตักชีสด้วยเลยนะคะ
ครับผม
มา
พี่ยงกินชีสไม่เป็น
เหมาะกับเหมาะกับหน้าผมเลยครับ
เหมาะกับหน้าเลยครับครับผม
และท่านผู้ชมครับการทานสลัดนั้นจะต้องมีชีสนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้ากับ
ค่ะ
อืม
รสชาติของผักผลไม้
ค่ะ
ที่เราจะทานเนี่ยครับ อือหือ
อืม
อืม เนี่ย รสชาติของพริก ของแตงกวา
อืม
ค่ะมะเขือเทศค่ะ
มันมีความมันมีความหอมต่างกันเลยนะ
อืมถ้าท่านผู้ชมมาที่ร้านแล้วถ้าชอบเผ็ดนิดหน่อยก็สามารถใช้พริกไทยเติมได้
ได้ใช่ค่ะ
อือหือ
อืม นี่
อื้อหือ
น้ำกับหน้าตานี่ไปด้วยกันไม่ได้เลยนะพี่ยง
ชอบไหมคะ
ขึ้นสมองชีส
เป็นไงเป็นไงนี่พี่
อร่อยมากครับ
โอ้โหดู
mixed berry สดๆค่ะ
มิกเบอรี่ลูกนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าต่อไป
ฟรีอ่ะ
จานไปจานนี้เลยครับนี่จานนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสิร์ฟเสิร์ฟพี่เสิร์ฟพี่ยงก่อนปลาหมึกด้วยปลาหมึกด้วย
ทานนี่กำลังอร่อยอยู่ อืม ครับ
นะครับแล้วก็หอยด้วยครับอืม
หอยค่ะ
เชฟตั้งแต่เราอยู่กันมาเนี่ยรู้สึกเชฟจะรักผมมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะ
แล้วก็ กุ้งกุ้งครับกุ้งครับ
เชฟ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ท่านผู้ชม
นี่ประชดหรือว่า
ไม่ใช่ประชดครับ
อ่าไม่ใช่เจ้าจานนี้
ใช่ครับของคุณโอครับนิดนึง ครับ เวลาทานนะครับท่านผู้ชมสปาเกตตี้เขาต้องมีวิธีการของเขาม้วนเส้น
คุณโอ
ม้วนเส้น
ใส่ยาไปยัง
ม้วนเส้น
เชฟจะท้องเสีย
ม้วนเส้นนี่เส้นเขาแน่นอนที่สุดนะครับท่านผู้ชม
เออเขาต้องทำแบบนี้เขากิน
ค่ะ
ใช่
กินเป็นเขาต้องทำแบบนี้
เราต้องต้มเส้นให้ได้ al dente ค่ะ
al dente
นี่เอเดนเต้เอเดนเดนเต้ที่
ค่ะ
อืม
อะไรนะ
ท่านผู้ชมครับ จานนี้นะครับ เส้นยังนุ่มแล้วก็ข้างในยังหนุบๆอยู่เขาเรียกว่า al dente นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วด้วย
การต้มให้พอดีค่ะ
รส ด้วยรสชาติของอันนี้นะครับท่านผู้ชมรสชาติของพริกแกงที่ผัดออกมาแล้วเนี่ยบวกกลิ่นกระชายโอ้โหรสชาติจานนี้จัดมาจัดจ้านมาก
อือฮึ
แน่นอนครับท่านผู้ชมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับถ้าเราไม่รู้เส้นทางในการเดินทางมาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับว่าร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่โอบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ใช่
เอ่อจริงๆเราเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะตั้งแต่
ครับ
สิบเอ็ดโมงค่ะจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
อือ
สามารถมาได้นะคะบนถนนเส้นเกษตรนวมินทร์อยู่ใน
อืม
ครับ
ซอยประเสริฐมนุนกิจ ยี่สิบสอง ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง แปด ค่ะสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้ค่ะ
อ่า
เชฟครับ
ครับ
แชะหนึ่งครึ่งราคาได้เวลาแล้วนะครับเพราะท่านผู้ชมตอนนี้เตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์เปิดกล้องรอแล้วครับผม
อ่าถ้าอย่างนั้นถามคุณโอเลยครับราคาเต็มจานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ปกติ สองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ
ถ้าครึ่งราคาเหลือ
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ
อ่า
ผมจะนับนะครับ
ครับผม
หนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสามแช่หนึ่งครึ่งราคา อาหารดีๆแบบนี้รสชาติอร่อยๆแบบนี้ต้องถามพี่ยิ่งยงนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยมาชิมแล้วผ่านไหม
ครับ ผ่านเลยครับ
ผ่านนี่คือชอบใช่ไหม
ชอบครับคือจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชอบอาหารแบบฝรั่งฝรั่งหรือว่ายุโรปแบบเนี้ย
อ่ะ นี่ครับผม ครับผม
ผมว่าที่นี่เหมาะที่สุด
ถ้าผ่านแล้วการันตีด้วยอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
การันตีด้วยใบประกาศนียบัตรสิครับ
รับไปเลยครับใบประกาศนียบัตรจากรายการเชฟพาชิมครั
ขอบคุณค่ะ
บ
โอ้
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านพัตตาบิโลร้านสวยๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยครับคุณโอครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
คุณโอครับ
ะ
อ้าวดูรายการจบแล้วอย่าลืมกดตัวนี้นะ กด subscribe ด้วยนะ